อะไรที่มันทำให้คนมีความรู้สึกว่าเวลาเหตุการณ์ชุมนุมเมืองไทยเนี่ยจะนึกถึงม็อบในฮ่องกง
คืออย่างนี้ฮะประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของ generation difference ก็คือความแตกต่างของรุ่น
ครับ
นะครับ คือกลุ่มที่อาจจะนิยม รัฐบาลจีนอยู่เนี่ยก็มักจะเป็นที่รุ่นเก่า
ครับ
แล้วก็คนรุ่นใหม่ซึ่งอาจจะรู้สึกว่าเขามองไม่เห็นอนาคตตัวเองนะครับถ้าเดินตามหลักนโยบายของประเทศจีนนะครับเขาก็พยายามที่จะออกมาบอกว่าอนาคตของเขาเนี่ยมันไม่ควรที่จะอยู่
ครับ
ในระบบที่ถูกครอบงำโดยประเทศโดยประเทศจีนเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ครับ
น่าจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความคล้ายคลึง นะฮะกับของเราก็คือว่า เราจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่ของเราพยายามจะออกมาบอกว่าเขาอยู่กับระบบแบบปัจจุบันหรือที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เขามองไม่เห็นอนาคตของเขานะครับเขาคิดว่าอนาคตของเขาเนี่ยควรจะมีอย่างน้อยพวกเขาก็ควรจะมีส่วน วาดภาพอนาคตของเขาเอง หรืออย่างน้อยตัดสินใจอนาคตของเขาเอง อันนี้ก็คือความเหมือนกันนะครับความต่างกันเนี่ยผมคิดว่าอันแรกเลยก็คือว่า รัฐบาลจีนเนี่ยมีความเป็นเผด็จการมากกว่าเราหน่อย นะฮะคือไม่ได้มาก
เขาไม่ฟังเสียง
ไม่
ใครด้วยนะ
ครับไม่ได้มากกว่ามากแต่ว่าก็แบบว่ามากกว่าในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้เขาเองก็ ใช้กำลัง
ครับ
นะครับในการปราบปรามโดยที่ไม่อย่างที่ ตอนต้นว่าไม่ได้ฟังเสียงใครใช่ไหมครับแต่ว่ารัฐบาลไทยเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีความเป็นอำนาจนิยมน้อยกว่าเขาเท่าไหร่หรอกนะฮะแต่ว่าก็ด้วยความที่ไม่ใช่เป็นประเทศที่ใหญ่โตมโหฬารนัก อาจจะต้องฟัง เสียงของ บรรดามวลมิตรนานาชาติบ้าง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเกรงใจ เขาเรียกว่า global community นิดหน่อยว่า ก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตามใจ
ครับ
ซะทีเดียว
ครับ
นะฮะ
แล้วการที่โจชัว หว่องนะครับแกนนำนักศึกษาคนหนึ่งของฮ่องกงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ออกมาแสดงการหนุนการชุมนุมในเมืองไทยเต็มที่เลยนะครับมีทั้งทวิตมีทั้ง
ครับครับ
Facebook ถือป้ายโชว์หมดเลยนะ
ฮะมีถือป้ายด้วยนะฮะ
<laughs> อาจารย์คิดว่ามันแน่นอนในแง่ของผู้ชุมนุมในเมืองไทยก็คงมองว่านี่แหละได้กำลังใจจากเพื่อนใช่ไหมครับในฮ่องกง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในสายตาของคนไทยไม่น้อยก็อาจจะไม่ชอบโจชัว หว่องเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็จะมองว่าโอ้นี่มันเหมือนกับผสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่า
คือประเอิญผมก็มีความชอบคุณโจชัว หว่องเป็นการส่วนตัว <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ก็ไม่ชอบก็คิดยังไง แต่ว่าก็อาจจะมีครับอาจจะมีคนที่ไม่ชอบ แต่ว่าคืออย่างนี้ครับ เรามันมีความห่างไกลกันในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่าเอาประเด็น มารวมกันให้มันเป็น ให้มันโยงใยให้มันวุ่นวายไปนะครับ ผมคิดว่า ไอการให้กำลังใจเนี่ยมันเพราะว่ามันมีการต่อสู้นะครับเป็นการต่อสู้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับคนรุ่นใกล้ๆกันนะครับ ก็อาจจะเป็นการให้กำลังใจโดยทั่วไป แต่ว่าถามว่าจะไปยึดโยงอะไรต่างๆเดี๋ยวผมคิดว่าอย่าไปคิดให้มันเลยเถิดหรือไกลขนาดนั้นนะครับ
แต่ที่สังเกตได้นะคะบนสื่อโซเชียลมีเดียก็มีการประณามรัฐบาลไทยในเรื่องของการใช้ความรุนแรงต่อผู้ประท้วงส่วนตัวมองไงคะเพราะว่า
ครับ
ยังทางฝั่งของรัฐบาลเองเขาบอกว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานสากล
คืออย่างนี้ฮะผมแล้วก็เพื่อนๆก็ออกแถลงการนะฮะประณามรัฐบาลเหมือนกันนะฮะที่อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับก็เห็นด้วยนะฮะว่ารัฐบาลใช้กำลังเกินกว่าเหตุคืออย่างนี้ครับมันมีสาเหตุนะครับสาเหตุ 3-4 ประการก็คือว่า ประเด็นแรกนะสาเหตุก็คือว่าจากการที่ประกาศ พรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับก็ต้องมีคำถามว่าสถานการณ์เราเนี่ยฉุกเฉินขนาดนั้นแล้วหรือยัง นะครับถ้าเกิดเป็นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะว่าไม่ต้องการที่จะเดินตามกฎหมายทั่วๆไปแน่นอนซึ่งกฎหมายทั่วๆไปเนี่ยมันให้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะครับมากกว่ากฎหมายในเวลาพิเศษ ซึ่งถ้าเป็นประเด็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่ารัฐบาลอาจจะประกาศใช้ กฎหมายพิเศษในเวลาที่ไม่ควร
อืม
นะครับก็คือเวลาที่ไม่ฉุกเฉินจริงๆแต่ว่าผมก็พยายามจะ เน้นหลายครั้งครับว่าประเทศเราเนี่ย เสพติด กฎหมายพิเศษนะครับเนี่ยกฎหมายพิเศษเรื่องโควิดก็ยังไม่ ยกเลิกนะฮะแล้วเราก็ใช้กฎหมายพิเศษเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้ก็คือจะดูว่าถ้าเรามีการใช้กฎหมายพิเศษต่อเนื่องระยะเป็นระยะเวลานานเนี่ยแสดงว่ามันมี2ประเด็นฮะอันแรกก็คือว่า กฎหมายตัวนั้นมัน ผิดพลาดหรือเปล่าหมายถึงว่ากฎหมายปกติทั่วไปของเราเนี่ยมันผิดพลาดหรือเปล่ามันถึงต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาเสมอ
อืม ครับหรือว่ากลไกปกติที่มีอยู่มันทำอะไรไม่ได้ไง <laughs> ใช่ไหม
นะครับ แต่นี่ฮะใช่ไหมฮะถ้ากลไกปกติแสดงว่ากฎหมายอื่นๆเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่า ตัวผู้บริหารเองมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าคุณใช้กฎหมายปกติไม่ได้อะกฎหมายปกติถ้ากฎหมายปกติมันโอเคคุณใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าคุณอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็สองประเด็นฮะก็คือว่ากลไกปกติมันไม่โอเคหรือว่าผู้บริหารต่างหากที่ไม่โอเคหรือผู้ใช้กฎหมายไม่โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เห็นว่าเราก็ใช้กฎหมายพิเศษเกินความจำเป็นนะครับแล้วก็ในระยะเวลาที่มันไม่ควรเหตุผลข้อถัดไปก็คือว่า
อืม ครับ ครับ
ในการใช้ในข้ออ้างที่บอกว่าใช้เป็นไปตามมาตรฐานสากลเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาตรฐานสากลจริงๆนะฮะแม้กระทั่งเมื่อวันก่อนเนี่ย
อืม
ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่าอย่าไปเรียกว่าเป็นการปราบปรามผู้ชุมนุม ให้เรียกว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายคือผมจริงๆผมอยากจะบอกว่ามันก็คือการปราบปรามผู้ชุมนุมนะครับและเป็นการปราบปรามผู้ชุมนุมโดยที่สมเหตุสมผลหรือไม่อันนี้ก็ต้องเอากลับไปถาม ตัวผู้ปฏิบัติเองเพราะว่าผู้ชุมนุมบอกว่าเขาจะเลิก3 ทุ่มนะแล้วคุณไปปราบก็ตอน2 ทุ่มทำไมในเมื่ออีกชั่วโมงเดียวเขาก็จะกลับบ้านกันอยู่แล้วนะฮะซึ่งมีผู้สื่อข่าวถามประเด็นนี้นะ
อ่า
และทางท่านโฆษกก็บอกว่า จะกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ผิดกฎหมาย
อืม
อันนี้ต้องกลับไปดูเหตุผลข้อแรกก็คือว่าไอ้กฎหมายข้อแรกเนี่ยมันออกมาโดยที่มันไม่จำเป็นต้องออก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอคุณออกมาแล้วคุณก็ก้มหน้าก้มตาทำไอ้กฎหมายตามกฎหมายข้อแรก ถึงแม้จะ คุณจะอ้างว่าเป็น มาตรฐานสากลแต่จริงๆมันไม่ใช่
ครับ
กระบวนการที่คุณใช้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้น ในกรณีที่มันมี การจลาจล
ครับ
นะครับวิธีการนี้ไม่ได้เอาไว้ใช้สำหรับ การไปปราบปรามผู้ที่ชุมนุมเรียกร้องโดยสงบและสันติ
ครับ
นะฮะ
และที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์เรียกว่าจลาจลได้เรียงค่ะ
โอ้ห่างไกลกับความจลาจลเยอะมาก ผมคิดว่ามันจะวุ่นวายเข้าขั้นจลาจลตอนที่ตำรวจเริ่มจะใช้ความรุนแรงนี่แหละ
ค่ะ
ความจริงภาพในคืนวันศุกร์เนี่ยมันก็น่ากลัวพอสมควรในแง่ของการใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมใช่ไหมครับ
คือจลาจลโดยตำรวจ ครับ ครับครับ
หลายคนก็คิดว่าเอาละคนที่มาชุมนุมก็คงกลัวกันละเจอภาพอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอ
ครับ
เหตุการณ์ที่ผ่านมา 3-4 วันก็พิสูจน์แล้วนี่ว่าผู้ชุมนุมไม่กลัวเนี่ยกลับมาในจำนวนที่มากขึ้นมันหมายความว่าอย่างไงอาจารย์ไปสัมผัสกับผู้ชุมนุมมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ ใช่ครับ คือ ครับ
คนเหล่านี้เขาเป็นใครเขาไม่กลัวไอ้สิ่ง
คือบางทีเนี่ยผมคือนี่ผมพูดแล้วขนลุกเลยเพราะคือน้องๆเนี่ยจริงๆแล้ว
ที่เขาเห็นเลยเหรอครับ
มาโดยที่จริงๆแทบจะไม่ได้ อาจจะรู้จักมักจีกันนะก็เป็น เด็กๆนักศึกษาบางคนก็เป็นนักเรียน บางคนก็เป็นม.ต้นม.ต้นด้วยซ้ำม.ต้นม.ปลายเนี่ยแล้วก็คนกลุ่มนี้ก็มาเพราะว่าเขาคือถ้าถามดูก็คือเขาต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับแล้วเขาก็ยอมไม่ได้อีกต่อไปแล้วกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานานมากนะฮะโครงสร้างต่างๆที่มันกดทับใน ระบบที่เขาอยู่
ครับ
นะฮะ เนี่ยเขาแบบประท้วงเนี่ยเขากลับไปเนี่ยบางทีครูที่โรงเรียนก็อาจจะ ทำร้ายเขาหรือไม่ทำร้ายแต่แบบว่า
ลงโทษ
ให้ร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ร้ายอะไรต่างๆครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วเขาทนไม่ไหวงั้นเขาในชีวิตประจำวันเขาก็เจอแบบนี้เขาออกมาประท้วงเขาก็โดนปราบด้วยวิธีการที่รุนแรงผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยยิ่งจะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้พวกเขาออกมากันมากขึ้นไม่ได้ทำให้เขากลัวน้อยกลัวหรือไป
ทำโทษ
หรือทำให้มาน้อยลงนะฮะ ผมเผอิญเนี่ยคือไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่พอดีมีเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยได้ถ่ายรูปนะฮะตอนที่เด็กๆเนี่ยเอาโบไปผูกให้กับตำรวจนะฮะ อันนี้เป็นประจักษ์พยานว่าเด็กๆเนี่ยพร้อมที่จะใช้สันติวิธีต่อเจ้าหน้าที่
ครับ
นะฮะแต่เผอิญตำรวจไม่คือมันมีอยู่วันหนึ่งที่โอเคแต่วันที่16เนี่ยไม่โอเคคือตำรวจก็ไปรวบคนกลุ่มนี้
ครับ
นะครับซึ่งเราจะเห็นว่ากระบวนการที่เด็กๆใช้เนี่ยนะฮะมีความพยายามที่จะใช้สันติวิธีต่อเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ ครับ
นะฮะแต่เผอิญเจ้าหน้าที่รัฐไม่ยอมใช้สันติวิธีด้วยเท่านั้นเองนะฮะ
ครับมันอาจจะเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเป็นชัยชนะรอบแรกของผู้ชุมนุมนะครับก็คือการที่ท่านนายกวันนี้ยอมรับแล้วว่า
ครับ ครับ
จะให้มีการเปิดสภาประชุมวิสามัญนะครับเพื่อที่จะพูดคุยหาทางออกให้กับวิกฤตครั้งนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์คิดว่าไอการประชุมในสภาแบบนี้มันจะช่วยคลี่คลายปัญหาได้จริงๆหรือเปล่า
คือจริงๆครับผมก็ยังเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภาเองทั้งหมดนะฮะถ้ารวมเอาสวเข้ามาด้วยเนี่ยก็ยังมีอย่างน้อยสภาผู้แทนราษฎรก็ยังมีความเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วผมคิดว่าเราก็ ร้างรากับการที่จะมีรัฐสภามานานแล้วนะผมคิดว่าโดยปกติแล้วหน้าที่อันหนึ่งของรัฐสภาก็คือเนี่ยแหละฮะเข้าไปอยู่ในช่วง สถานการณ์ที่มันมีความฉุกเฉินหรือความต้องการกระบอกเสียงของประชาชนนะฮะ จะได้เข้ามา เขาเรียกอะไร สะท้อนความต้องการของประชาชนนะฮะอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นหนึ่งใน วิธีที่จะทำได้แต่ บังเอิญว่า อาจจะไม่พอหรือเปล่าเพราะว่าหน้าที่ของรัฐสภาก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าหน้าที่ของรัฐบาลก็อีกส่วนหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเอง ราวกับว่าจะผลักภาระให้ไปเป็นของรัฐสภาซึ่งจริงๆไม่ใช่ฮะตลอดระยะเวลาอย่างน้อยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
การประกอบการกิจการในการดูแล สลายม็อบบ้างอะไรบ้างทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยการตัดสินใจของรัฐบาล เพราะฉะนั้นคุณจะไม่รับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับโดยที่โยนภาระทุกอย่างไปเป็นของรัฐสภาอย่างเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ครับ
มันก็ต้องมีการรับผิดชอบทางการบริหารบ้างในระดับหนึ่งเป็น executive responsibility ก็คือคุณตัดสินใจไปแล้วถ้ามันมีอะไรผิดคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่ โดยเฉพาะเขาเรียกร้องให้นายกลาออกเนี่ยไม่ต้องถามรัฐสภาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะท่านนายกสามารถจะออกได้เลยนะครับผมก็เห็นท่านบ่นอยู่หลายรอบนะฮะว่าท่านไม่ได้อยากเป็นนายกแล้วก็ที่ท่านอยู่มาจำเป็นต้องอยู่เพราะว่าอยากจะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นหรือ
ครับครับ
ตอนนี้ก็ถ้าท่านออกแล้วประเทศนี้ดีขึ้นมันก็อาจจะโอเคท่านก็สบายใจ
ภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหม
ภารกิจของท่านก็อาจจะสำเร็จตอนนี้
พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วโอกาสที่มันจะเกิดการปฏิวัตินี่มีเยอะแค่ไหนคะ
รัฐประหารใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือ ผมคิดว่าการ ประเทศไทยการรัฐประหารเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับเพราะว่า เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลมากนักในการรัฐประหารของประเทศเรา
ค่ะ
นะฮะ
ขอให้มีข้ออ้าง
ครับสักนิดเดียวเขาก็รัฐประหารได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ไม่สามารถจะเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือตอนไหนหรือจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่
ครับ
อยากจะ เรียนฝากไปยังท่านผู้ที่มีอำนาจ
ครับ
ในการกระทำรัฐประหารก็คือว่าเราก็เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาของประเทศนี้โดยการรัฐประหารมาไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วนะครับอย่างน้อยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เคยมีความสำเร็จ ในการแก้ไขปัญหาสังคมหรือการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของสังคม
ครับ
ผ่านกระบวนการรัฐประหารเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแม้กระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยคุณประยุทธ์ก็บอกว่าที่เข้ามารัฐประหารเพราะว่ามันมีความขัดแย้งถามว่ามันก็ไม่เคยไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะมันไม่เคยมี บทเรียนที่ไหนเลยที่บอกว่าการรัฐประหารเป็น เครื่องมือในการจัดการความขัดแย้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการรัฐประหารเนี่ยนอกจากจะไม่ได้ทางออกในครั้งนี้กับครั้งใดๆแล้วรวมทั้งครั้งนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าครั้งนี้คนไทยอาจจะ หรือคนไทยหรือสังคมไทยอาจจะทนกับการรัฐประหารต่อไปไม่ได้แล้วก็ได้
ครับครับ
เพราะฉะนั้น ถ้ามีการรัฐประหารไม่แน่อาจจะมีคนออกไปเยอะกว่านี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับแล้วถึงตอนจุดนั้นเนี่ย มันก็เกินกว่าที่จะหาทางออกที่มัน ไม่ยับเยินไปมากกว่านี้ครับ
แต่บางฝ่ายอาจจะมองว่าการรัฐประหารอาจจะทำให้บ้านเมืองสงบขึ้นหรือเปล่า
ก็นี่ไงฮะถึงบอกว่าให้กลับไปดูเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่ผ่านมามันไม่เคยที่จะประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ
ค่ะ
อาจารย์มองในส่วนของการชุมนุมการประท้วงเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าหนึ่งอย่างที่เห็นนะครับก็มาชุมนุมกัน 2-3 ชั่วโมงแล้วก็กระจายตัวกลับบ้านเนี่ยอย่างนี้รัฐบาลอาจจะมีความรู้สึกว่าก็ไม่มีแรงกดดันอะไรมากมายเนี่ย
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าการเคลื่อนไหวโดยสันติวิธีซึ่งการชุมนุมโดยสันติวิธีก็เป็นการเคลื่อนไหวทางสันติวิธีแบบหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยนอกจากปฏิเสธการใช้ความรุนแรงอย่างชัดเจนแล้วซึ่งนี้ผมก็ต้องขอบพระคุณน้องๆแล้วก็ นอกจากชื่นชมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ยึดมั่นในหลักการเหล่านี้แล้วก็ทำได้ดีด้วย และนอกจากการไม่ปฏิเสธการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบเนี่ย น้องๆยังมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
ที่มากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆ
อืม
ที่เราไม่สามารถที่จะ จินตนาการได้ก่อน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดพลวัตของการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่า ถ้าเป็นรัฐบาลนะครับเห็นกระบวนการในการชุมนุมขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่มีรัฐบาลไหนหรอกครับที่ไม่วิตกกังวล
ครับ อืม
นะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ รัฐบาลเองเนี่ยไม่สามารถจะมี
ครับ
คือไม่สามารถที่ควบคุมปัจจัย
อืม
ของการชุมนุมได้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้รัฐบาลเองก็พยายามที่จะ ใช้กฎหมายกดขี่กดทับเข้าไปนะฮะไปตามจับคนนั้นคนนี้ <laughs> ฟ้องเสร็จแล้วเอาปล่อยเสร็จฟ้องเสร็จปล่อยนะฮะ ถามว่าแล้วมันหยุดยั้งมวลชนได้ไหมมันก็หยุดยั้งไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าด้วยความที่ ในความคิดสภาวะแวดล้อมของรัฐบาลที่อาจจะออกแนวอำนาจนิยมเนี่ยก็คิดถึงเครื่องมือ ออกอื่นใดไม่ออกนะฮะคิดถึงเครื่องมือที่มันเป็นสันติวิธีไม่ออกก็จะใช้เครื่องมือทางการใช้อำนาจนี่แหละนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งไปเรียกแขกออกมามากเท่านั้น
เพราะไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอมันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าการใช้เพราะว่าที่เขาออกมาเนี่ยแหละเพราะคุณใช้อำนาจแบบนี้ <laughs> ตั้งแต่ต้น
คือตอนนี้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันเสมือนหนึ่งว่าการชุมนุมที่ผ่านมาอย่างน้อย 3-4 วันที่เราเห็นนะครับไม่มีแกนนำจริงๆเพราะแกนนำส่วนใหญ่ก็ถูกจับไปหมดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ไปสัมผัสเนี่ยแล้วมันเขาบริหารจัดการกันยังไงมันใครเป็นคนสั่งการใครเป็นคนดูแลการเคลื่อนไหวของมวลชนเนี่ย
คือ อันนี้นะครับผมอยากจะเรียนว่า น้องๆนี่เขาฉีกตำราเรื่อง ระเบียบวินัยของประเทศไทยไปหมดเลยนะฮะใครว่าเยาวชนเราไม่มีระเบียบวินัยเยาวชนเราที่ไปประชุมนุมเนี่ยนะฮะ มี เขาเรียกมีระบบเป็น systematic thinking เป็นความคิดแบบเป็นระบบแล้วก็จัดการเป็นระบบและไม่ต้องนัดกันไม่ต้องนัดกันก่อนไม่ต้องฝึกกันก่อนทุกคนก็พร้อมที่จะ ใช้เครื่องมือที่มันเป็นระเบียบเป็นกติกาที่ตกลงกันตอนนั้นบัดนั้นนะ
ค่ะ
ฮะเช่นการส่งข้าวของส่งหมวกกันน็อกส่งเสื้อฝนส่งน้ำดื่มนะฮะต้องการจะส่งข้อความอะไรต้องการอะไรก็มีการบอกกันไปหรืออะไรกันไปผมเนี่ยมีอยู่ถ้าวันก่อนนู้นเนี่ยนะฮะที่ไปตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย ผมนี่ไปยืนอยู่ คือน้องเขายืนกันเป็นแถวนะฮะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ ผมนี่ไปยืนอยู่เลยแถวไปหน่อยน้องเขาบอกพี่พี่ถอยไปหน่อย เพราะว่า เรายืนอยู่ไม่เป็นระเบียบเท่าที่ควร สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นการ เป็น self organize
อืม
ซึ่งมันเป็น ระบบหนึ่งที่เป็นระเบียบวินัยที่เกิดขึ้นจาก เป็น จากการยอมรับ
ครับ
กติการ่วมกันของ คนที่ไปอยู่ในที่นั้นซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าชื่นชมมากครับ
ครับ เอาละครับไม่ว่าการชุมนุมครั้งนี้ในรูปแบบแบบนี้มันจะผลสุดท้ายเป็นยังไงก็
ครับ
ไม่เท่ากับสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันใช่ไหมมันสิ่งที่มันบอกสังคมได้ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
เกิดขึ้นในระดับของคนรุ่นใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ แล้ว แน่นอนครับไอ้ทางความคิดเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าน้องๆเขาก็มีความพยายามนะฮะที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากม็อบที่เก็บขยะกันสะอาดเอี่ยมนะฮะ
ครับ ครับ
ได้ไปคุยกับ เจ้าหน้าที่กทมเขาบอกโอ้ดีมากเลยเพราะว่าเขาไม่ต้องเสียไม่ต้องใช้แรงมากในการทำความสะอาดเรื่องต่างซึ่งสิ่งเหล่านี้ฮะเป็นมิติใหม่แล้วผมคิดว่าถึงเวลาที่คนรุ่นก่อนๆอาจจะต้องหันมาฟังมากขึ้นคือจริงๆน้องๆก่อนหน้านี้นะฮะน้องๆเขาไม่ได้ต้องการอะไรฮะคือเขาต้องการให้หยุดการข่มขู่คุกคามคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ค่ะ
นะครับ เขาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและเขาก็ต้องการการเลือกตั้งหลังจากรัฐธรรมนูญที่เป็นฉบับประชาชนแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้รับการตอบสนองเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันนอกจากไม่ได้รับการตอบสนองด้านบวกกับได้รับการตอบสนองด้านลบ
ครับ
ก็คือมีคนถูกจับมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยที่เหตุผลข้ออ้างก็ เบาบางลงทุกทีทุกทีซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็ทำให้เห็นว่า คือนอกจากข้อเสนอไม่รับการตอบสนองแล้วเนี่ย คุณยังไปทำในสิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามเนี่ยแสดงว่าคุณให้คุณค่า กับพวกเขาน้อยมากนะฮะ รัฐบาลเนี่ยแทบจะไม่มีซิมพัตตี้เลยอันนี้ถ้าพูดถึงเมื่อ 2-3 วันก่อนนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ท่านนายกออกมาพูดถึงเรื่องพญามัจจุราชนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนั้นเนี่ย ทำให้หลายคนตัวรวมทั้งตัวผมด้วยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท่านนายกถึงไม่มีความเขาเรียกเห็นอกเห็นใจประชาชน
ครับ
คือสำหรับ แต่ถ้านายกเป็นคุณประยุทธ์เฉยๆคุณประยุทธ์ก็สามารถที่จะเกลียดทางคนที่เกลียดคุณประยุทธ์ได้แต่เผอิญคุณประยุทธ์เป็นนายกคุณไม่สามารถจะเกลียดทาง บุคคลที่เกลียดคุณได้เพราะคุณยังเป็นนายกของเขาอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการทบทวน
ครับ
ท่าทีของรัฐบาลและผู้ที่มีอำนาจฮะ คนที่ออกมานี่เขาไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณเขาเป็นเจ้าของ ส่วนหนึ่งของอำนาจอธิปไตย
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ออกมาแค่พยายามจะบอกว่าอำนาจมันจะเป็นของฉันอยู่นะ
ค่ะ
คุณอย่าเอาไปใช้พร่ำเพรื่อเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ